มัน error พี่ ระบบมันปฏิเสธ
ไอ้บัตรแล้วเหรอ
บาร์สีเหลืองครับผม
ว่าทำไมมันนานจัง
รอสามสี่รอบแล้ว
ผมจะเอาเงินหม่าม้ามาดูแลหม่าม้าผมจะเอาเงินหม่าม้ามาดูแลหม่าม้า
เออซึ่งซึ่งหนักไว้
หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทเท่านั้นถ้วน สวัสดีครับทุกคนวันวันนี้อาจจะดูสถานที่เปิดตัวแปลกๆนิดนึงครับอยู่ในรถผมเองนะครับวันนี้มาทำอะไรครับก็คือเผอิญว่าช่วงปีใหม่ที่มันมาแอบโชคดีครับก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีเขาให้บัตรผมมาเนอะเป็นบัตรสองใบนี้ ซึ่งบัตรสองใบนี้ที่ได้มาครับเป็นบัตรใบหนึ่งจะเป็นบัตรน้ำมันอันนี้เป็นบัตรสีเหลืองครับเป็นบัตรน้ำมันใช้ในปั๊มเชลครับแล้วก็ซื้อของอะไรก็ได้นะครับอีกใบหนึ่งครับจะเป็นบัตรสีแดงเป็นบัตรที่เอาไว้เติม V-Power นะครับในปั๊มน้ำมันเชลเช่นกันไปเติมจริงใช้จริงดูซิว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับไปดูกันครับ นั่นแน่ที่เมื่อกี้เราไปรับบัตรน้ำมันมาครับผมก็รู้สึกว่าเขาให้มาเยอะเหลือเกินตัว V-Power เนี่ยนะครับเขาให้มาเนี่ย สองพัน บาทเลยทีเดียวนะครับหนึ่งใบ สองพัน บาทนะครับใบนี้ หนึ่งพัน บาทเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะใช้คนเดียวไม่น่ารอดก็เลยต้องต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับในวันนี้นั่นก็คือคุณแม่ผมเอง วันนี้มารับมามาเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะเป็นวันที่ผมคิดว่า ผมน่าจะได้ทดแทนบุญคุณมามาให้ อะไรเป็นไรหรอฝุ่นเข้าตาเหรอ
อืมใช่น้ำลายกระเด็น
อืม ก็รู้สึกว่าเออมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราอาจจะต้องได้ดูแลมาสักที
อืมเหรอซึ้ง
เงิน ซื้อไหม
ซึ้ง
วันนี้ผมจะเอาเงินหม่าม้ามาดูแลหม่าม้าผมจะเอาเงินหม่าม้ามาดูแลหม่าม้า
ซึ้ง เออซึ้งซึ้งหนักไว้
หนึ่งพันบาท หนึ่งพัน บาทเท่านั้นถ้วนพอ
ไป
พาหมาไปเลี้ยงที่สถานที่หนึ่งหมาต้องประทับใจมากเพราะว่าเราจะไปสมุทรสาครกัน
โอ้ไม่เคยไปเลยอะไกลมาก
ผมยังไม่บอกว่าสถานที่เราจะไปคืออะไรมันเป็น location ที่ค่อนข้างดีอะราคามันค่อนข้างแพงด้วยป้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ความรักมันไม่ดีกันขนาดนั้นเลยหรอหมา
ความรักอ่ะมันดี
เออ
ถ้าพูดถึงความรักอ่ะดีเพราะว่ารักนี่คือสุดยอดของของคำทั้งหมดในโลกมีทั้ง
เออ
อภัยและเสียสละอยู่ในคำว่ารักหมดเมตตาก็อยู่ในคำว่ารัก
เออ เออ เออ
แต่คนทำให้มันแปดเปื้อนและก็ไม่น่าจะรัก
คำคมสอนใจในวันนี้
เป็นไงกระดาษขาดไหม
กระดาษไม่ขาด
คม คำคมมันก็ต้องขาดสิถ้าไม่ถ้าไม่ขาดจะไม่คม
แล้วถ้าคมสันมันขาดไหม
คมสันคืออะไรวะ มีแต่สันขวาน
อ่าตอนนี้เราอยู่ทางเส้นทางจะไปสมุทรสาครนะครับ พี่อันนี้ผมต้องลงทะเบียนยังไงไหม
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลงให้ครับเติมได้ยังครับ
ยังครับหรือว่าพี่ลองเช็คก่อนไหมว่าลงทะเบียนหรือยังแต่พี่ว่าน่าจะยังคือมันจะมีตรงนั้นวิธีการลงทะเบียนอะไรอย่างนี้ให้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผม
อันนี้คือ
ลงทะเบียนแล้ว
อันนี้คือลงทะเบียนแล้ว สองพันบาท
ครับ ใช่ครับผม
ก็คือเดินมาถึงปุ๊บเนี่ยผมยังไม่ลงทะเบียนนะผมก็เลยมาถามน้องเขาว่าลงทะเบียนได้เลยไหมก็คือทางน้องบอกว่าแค่มาแจ้งน้องเขาว่าให้เขาลงทะเบียนให้ด้วยก็ทำได้เลยเพราะว่าน้องเขาจะมีวิธีการลงทะเบียนอยู่ข้างในเนาะ
ใช่ครับผม ครับผม
ทุกปั๊มเชลมีหมด
ใช่ครับทุกปั๊มเชลมีหมดนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จแล้วเรียบร้อย
ไปไป ไปเติมน้ำมันได้เลยนะครับ
สามารถส่งให้น้องเขาได้เลยว่าขอสองร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาท
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอเคงั้นเราไปเติมน้ำมันกันนะวันนี้ผมจะเติมโซฮอลเก้าสิบห้าครับสักร้อยหนึ่งก่อนแล้วกันใช้บัตรครับเติมโซฮอลเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยบาท โอเค
โอเคหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับผมหนึ่งร้อยบาทครับ โอเค นี่ครับหลังจาก register แล้วก็คือใช้ได้ตามปกติใช้ได้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับใช้บัตรตัวนี้รีวิวง่ายมากใช้ง่ายมากอย่างที่บอกว่าทางเขาไม่ register ให้ซึ่งมันเป็นผลดีมากเพราะว่าถ้าเกิดเขายังไม่ register ให้นะครับเรามาลงทะเบียน register ที่ปั๊มได้เลยไม่ถึงหนึ่งนาทีสองนาทีก็คือเราสามารถทำเสร็จปุ๊บก็คือใช้งานได้เลยและวันหมดอายุของบัตรใบนี้ก็คือนับจากวันที่ลงทะเบียนไปอีกหนึ่งปีถ้าไม่ลงทะเบียนลูกค้าไว้ฉันยังไม่ลงทะเบียนฉันยังอยากเก็บไว้อยู่ก็เก็บไว้ได้เลยอีกสามปีนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูปั๊มต่อไปตอนนี้เราใช้แค่บัตรเติมน้ำมันเดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงจะเป็นบัตรเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อของด้วยไป เติมน้ำมันพี่สวัสดีครับใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับบัตรตัวนี้เป็นบัตรของขวัญครับผม
โอเค V Power โซฮอลเก้าสิบห้า ใช่ไหมครับสามร้อย สามร้อย สามร้อย ทำไมนานจังวะ
มัน error พี่ ระบบมันปฏิเสธ
ไอ้บัตรแล้วเหรอ
มาสีเหลืองครับผม
กูว่าทำไมมันนานจัง
ลองสามสี่รอบแล้ว คือปฏิเสธ
เอาเหรอลอง ลองสามสี่รอบหมดเลยเหรอ
หมดเลยใช่ครับ
โอเคเรียบร้อยครับร้อยบาทนะครับแล้วก็ register แล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับทีนี้ผมจะเหลือเจ็ดร้อยบาทอยู่ในบัตรใบนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ช้อปปิ้งในมินิมาร์ทของเชลนะครับเมื่อกี้นี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเนาะก็คือว่ามันมีการขัดข้องของเครื่องแต่ว่า finally แล้วก็ได้นะครับนี่เราอยู่ที่มินิมาร์ทแล้วเราไปดูกันว่าจะซื้ออะไรกันดีมา มาเลยไหม เอาอันนี้มาทำไม
เอามาล้างหน้ามั้ง
มันใช่ใช่ไหมวันเนี้ย
ทำตามฉลากฉลากเขาว่าไงก็ตามนั้น
คุณแม่มีความสุขกับการช้อปปิ้งมากเลยอะ
กินฟรีอ่ะ
เราจะใช้ใบนี้จ่ายนะครับ เราจะใช้ใบนี้จ่ายทั้งหมด
ห้าร้อยหกสิบสองบาท
ทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสองบาทเกือบไปนิดเดียว จะเลยแล้วอ่าเราใช้บัตรนี้จ่ายได้เนาะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือทำได้ทุกอย่างป่ะ หมดแล้วใช้หมดแล้วครับเงินแต่ยังไม่หมดนะบัตรยังมีเงินอยู่นะครับแต่เราใช้หมดทั้งสองใบแล้วนะครับสองใบนี้คืออะไรบ้างใบนี้บัตรเติมน้ำมันสำหรับ V-Power ทุกชนิดนะครับแล้วก็บัตรใบนี้ก็คือเป็น gift card นะครับเติมได้ทั้งน้ำมัน ซื้อของก็ได้ซื้อกาแฟก็ได้นะครับซื้ออะไรก็ได้ครับที่เป็นของ Shell ในปั๊ม Shell นะครับลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิก ShopGenix เราซื้อไปแล้วเราไม่ได้ลงทะเบียนให้เราต้องการให้ลูกค้าใช้บัตรใบนี้ได้อย่างเต็มระยะเวลาที่เขากำหนดก็คือหนึ่งปีนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราลงทะเบียนไปแล้วอาจจะทำให้อายุการใช้งานมันสั้นลงแล้วลูกค้าอาจจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเกิดไม่ลงทะเบียนซื้อไปสามารถเก็บได้สามปีเลยทีเดียวอย่าลืมครับสองใบนี้ครับบัตรสองใบนี้สามารถซื้อได้ที่แอป ShopGenix นะครับปีใหม่จะตรุษจีนนะครับก็ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิดคืออะไรวะของขวัญให้กับใครก็ได้นะครับซื้อในแอป ShopGenix คุณจะได้รับส่วนลดพร้อมกับคะแนนคืนเดี๋ยวฝากด้วยนะครับฝากแอป ShopGenix แล้วก็ฝาก YouTube ของผมด้วยชื่อว่าฉันต้องได้คืนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่อไป อี พี หน้าเจอกัน บ๊ายบาย